เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกเกร็งครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวที่
ก็เป็นงานที่สนุกดีครับแล้วก็
ภายในห้องประชุมนี้ได้เลย
วิทยากรที่สูงมากครับวันนี้ได้ตอบโต้
เรื่องพิธีของเราอีกครั้งหนึ่งตอนสิบโมงสี่สิบนะครับผม
สาธิตด้วยครับอัลฮัมดุลิลละห์
เป็นยังไงบ้างครับ
ทำไปแล้วครับ ราบรื่นไปด้วยดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยอัลฮัมดุลิลละห์
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
หมายถึงความรู้สึก อัลฮัมดุลิลละห์ได้ความรู้ มากขึ้น ทั้งของหมอมาและก็หมอนันทำให้เออได้ ตระหนักรับรู้ถึงอามานะห์ในการทำงานศาสนา
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็น การบรรยายที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นสำหรับนักเรียนม.ปลายแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงอินชาอัลลอฮ์ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นอะไร
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นอะไร
วันนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้ก็มา มามามาบรรยาย
เอามาบรรยายเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์
มาบรรยายของอาจารย์หมออุมา แอเกม ให้ แนะแนวแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนสาธิตปัตตานีครับ
ปัตตานี
เป็นหัวข้อประมาณ จาก ห้องผ่าตัดสู่
สนาม
สนามผู้ศรัทธา ครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ก็ หมอก็ ให้ความรู้ดีครับ กับน้องๆผมคิดว่าน้องๆน่าจะมีข้อคิดอะไรในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นหรือไม่ก็สามารถใช้เป็นข้อคิดที่สามารถนำไปใช้ต่อต่อยอดได้ใน ชีวิตมหาลัยครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็คือ อ่าอันนี้นะครับก็ เก็บตกบรรยากาศนะครับ แล้วก็ เราจะไปสัมภาษณ์น้องๆนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมแนะแนวเมื่อสักครู่นี้ครับอินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับเดี๋ยวหันมาทางกล้องหน่อยนะครับพอดีว่าขอสัมภาษณ์ นะครับว่าได้รับอะไรจากกิจกรรมนี้บ้างครับ
สิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมนี้ก็เหมือนว่าได้เข้าใจแบบ การเป็นผู้แบบว่าอัลกุรอานเนี่ยมันสามารถโยงกับวิทยาศาสตร์ได้ยังไงครับ
อืม ก็คือทางอาจารย์หมออุมาได้อธิบายเกี่ยวกับ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือ
เข้ากับอัลกุรอานได้
อ่า อัลกุรอานก็ได้ระบุหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยอืมโอเคมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีอย่างอื่นอีกไหม
การวางตัวการทำงาน
การวางตัวในการทำงาน
อ๋อในมุมในมุมที่เป็นอ่าหมอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็ยังไงบ้างครับพอจะสะท้อนหน่อยได้ไหมครับ
ก็เหมือนมีคำมีคำถามเมื่อกี้ที่ว่าถ้าเรากำลังอยู่ในห้องผ่าตัดในขณะที่เข้าเวลาละหมาดแล้ว
อืม
ก็อาจารย์เขาตอบว่าเราสามารถละหมาดรวมไว้ก่อนหรือว่าละหมาดรวมหลังได้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นวิชาการในเรื่องของฟิกนะครับในเรื่องของการละหมาด ก็มันเข้าเกณฑ์ของดอรูเราะห์ ซึ่งมันจะทำการย่อในการละหมาดก่อนเวลาเข้าผ่าตัดหรือหลังเวลาเข้าผ่าตัดก็ได้ตามที่ นักวิชาการเราได้อธิบายเมื่อสักครู่นี้ครับ ครับญะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับครับผม อ่ะ
ถามผมนู่นถามผมนู่น
เออเดโมเลย <laughs> คนไหนคนไหนอยากโยนให้ใคร
นั่นน่ะใส่ใส่เนี่ยบัวฟูฟูบัวฟูฟู
คนไหนนะ หัวฟูฟูมันฟูทุกคนเลย
ไม่ไม่ที่ที่ใส่เสื้อขาวด้านใน
ใส่เสื้อขาวด้านในอ่าได้ได้ได้อ่ะไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้อง คนต่อไปนะครับ อินชาอัลลอฮ์ ครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับความรู้สึกความรู้สึกที่อ่าได้ เข้ามาในกิจกรรมนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกเอ่อ ดีตามที่คาดหวังไว้เลยครับ
อ๋อมาชาอัลลอฮ์
ได้ความรู้ครับ
ครับได้ความรู้
แล้วก็ได้เบรกด้วยครับ อร่อยมากครับเบรกครับ
อ๋อครับจัดการกันเองใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> มาชาอัลลอฮ์ครับแล้วได้รับเอ่อบทเรียนอะไรบ้างครับในในการบรรยายเมื่อสักครู่นี้ครับ
ได้รับบทเรียนเรื่องอะไรนะการ เอ่อใช้ชีวิต การ หลักคำสอนต่างๆ แล้วก็ เอ่อการ เอ่อใช้ความรู้วิชาการแล้วก็ ผสมกับความรู้ศาสนา
เอ่อเมื่อสักครู่นี้ก็หมอมาศก็ได้อธิบายในเรื่องของการพิสูจน์พระเจ้าเนาะ ว่าว่า อ่าเราจะออกไปนอกรั้วเนี่ยแล้วก็เข้ารั้วมหาลัยอ่ะเราจะไปเจอกับอะไรบ้าง สิ่งสำคัญก็คือเราต้อง พิสูจน์ว่าอ่า มีพระเจ้าจริงๆแล้วพระเจ้าคือใคร ใช่ไหมหลักๆเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์โอเคครับ ครับ สลามอะลัยกุม สักสักหน่อยนะครับ ได้รับบทเรียนอะไรจากบรรยายเมื่อกี้ครับ
ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแบบศาสนาหรือไม่ก็เรื่องของวิชาชีพแพทย์นะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วก็ในสังคมมุสลิมที่แบบแพทย์ ทำงานอะไรเงี้ยแบบมีการแบ่งเวลาอะไรเรื่องละหมาดก็ได้รับความรู้
อืม ก็ประมาณว่าประมาณว่าเรา ได้รู้อะนะการจัดการเวลาของเขาอะนะ การจัดการเวลาของหมอ แล้วแล้วทั้งที่เป็นหมอเองแต่เจียดตัวมาทำงานศาสนาด้วย ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ผมว่าเป็นอะไรที่ ดีดีมากเลยครับทั้งเป็นหมอแล้วก็
อ่า ครับ
ทำงาน
มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะหวังว่าหวังว่าหวังว่าจะเป็น จุดประกายหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆที่อาจจะไปต่อยอดในอนาคตได้อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
ครับ
เขาคาดหวังไว้อย่างนั้น
มี ครับมีอะไรอยากบอกอ่า อยากบอกอยากเชิญอ่าอยากบอก พี่น้องอยากบอกเพื่อนๆหรือว่าอยากบอกครอบครัวไหมครับหรือว่าอะไรพวกนี้
ก็อยากให้ทุกคนแบบ ให้ความสนใจในเรื่องของแบบศาสนาอะไรเงี้ยแบบ การทำความดีในเรื่องของศาสนา การทำประโยชน์ให้ด้านของศาสนาบ้างครับ ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ ญะซากัลลอฮุค็อยรันครับ ครับผม
ซีเนียร์ซีเนียร์ป่ะ
ก็ได้นะ
ถาม ถามใครดีถาม บังวาริดบังวาริด
อ่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้บุกบุกเบิกในโครงการแนะแนวสัญจรด้วยนะครับว่า เอ่อเขารู้สึกยังไงกับบรรยากาศตอนนี้ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกตอนนี้ผมผมหนาวมากเลยฮะผมผมงงมากเลยว่าทำไม ในห้องนี้เนี่ย มันเป็นห้องที่ใหญ่มากแต่ว่ามันไม่ได้ใช้แอร์สี่ทิศทางและมันหนาวได้ขนาดนี้ ครับ แล้วก็ยินดีมากครับวันนี้ อันนี้จะลงสื่อโซเชียลใช่ไหมฮะยินดีมากครับวันนี้ที่ที่ที่ ได้พาอาจารย์หมอมาให้มาให้ความรู้นะครับกับน้องๆที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะก็ก็ก็ ผมผมผมกำลังคุยกับบังเอ็มโซเฟียนอยู่นะก็ขอโหนหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับงานงานดีไซน์กับแกเพราะว่าว่าแกมีแนวคิดยังไงในการที่จะ ใช้งานดีไซน์เนี่ยอยู่อยู่ในพื้นที่ปัตตานีสามจังหวัดของเราเนี่ยแล้วก็จะต่อยอดยังไงได้บ้างนะฮะเผื่อจะเอามา apply แล้วก็ adapt กับทางมูลที่ของเราได้อินชาอัลลอฮ์ครับยังไงฝาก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 พี่น้องดูอาแล้วก็ โอน สนับสนุนทีมงานของเราแล้วก็แล้วก็กิจกรรมมาในเพจการศึกษาได้ครับ ครับ บางบางตอเฮมีอะไรจะเสริมไหมฮะ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติ บางวันได้ได้อะไรจากบรรยายนี้บ้างครับ
ได้อะไรจากบรรยายนี้บ้าง อ่านั่นน่ะสิครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีคำถามนะครับตอบเป็นคลิปตอบคำถามคลี่ปมของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่ของสาธิตมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์นะฮะอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาคลี่ปมกันแบบละเอียดเลยว่าน้องๆเนี่ยเขามีข้อคลุมเครือหรือว่าข้อสงสัยอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวก่อนครับเพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่ให้กับวิทยากรท่านต่อไปยะซะกัลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับไว้ยากุมครับ ก็ ก็ หอมปากหอมคอนะครับ ก็สำหรับรายการวันนี้นะครับ อืม เราจบกันแค่นี้ดีกว่า ไม่อยากพูดอะไรมาก วัสสลามุอะลัยกุม